ประสบการณ์แน่นด้านโชคลาภพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์เขาไปเอาเลขมาจากไหนกันทำไมถูกกันบ่อยถูกกันเยอะเหลือเกินคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆพ่อแม่ทุกท่านที่ติดตามช่องร้อยเรื่องพุทธคุณพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับนะทุกๆช่องทางที่พี่ๆดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook TikTok หรือว่านะทาง YouTube ช่องหลักของเรานะส่วนใครที่จะติดต่อผมก็นะพี่ๆนี่เลยสองฝั่งเลยนะครับนะเอ่อ คิว อาร์ Code นะกับ ไอ ดี ไลน์ นะมี ไอ ดี ไลน์ นี้ ไอ ดี ไลน์ เดียวเท่านั้นนะติดต่อมาได้นะชื่อ ไลน์ ภูผาร้อยเรื่องนะครับนะผมจะมาแนะนำแล้วกันหลังจากที่ผมไปสอบถามหลายๆท่านมาที่เขา มีโชคมีลาภนะจากการขอแม่ศรีดาจันทร์ทำไมคนมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่กันบ่อยเหลือเกินหลังจากที่ หวยออกนะโอ้โหแชร์กันให้ว่อนเลยนะภูผาพูดเยอะเหลือเกินนะทำคลิปวิดีโอมากมายหลากหลายนะผมก็ถามด้วยนะไม่ใช่ผมไม่ถามผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาไปเอามาจากไหนกันหลักๆเลยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นหัวข้อแล้วกันนะครับนะหลักๆเลยแล้วกันนะสำหรับใครที่ได้ไปบูชาแล้วนะและไม่รู้จะขอโชคจากแม่ศรีดาจันทร์ยังไงนะครับนะก็ลองขอดูแล้วกันนะวัตถุมงคลนะเหมือนที่ผมบอกไปพี่ๆนะถ้าอยากจะเห็นนะอยากจะรับอยากจะรู้อยากจะสัมผัสได้ต้องนำมาบูชา เช่าไปแล้วเอาไปเก็บวางไว้เฉยๆไม่เกิดอะไรขึ้นเอาไปใส่ไว้ในกล่องพระกล่องเก็บพระเอาไปวางไว้เฉยๆไม่เกิดอะไรขึ้นนะถ้าอยากจะรู้อยากจะเห็นวัตถุมงคลนะของทุกพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะต้องนำมาบูชานำมาขึ้นคอนำมาพกพาติดตัวนำมาอาราธนาใช้นะครับนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็เคยฝากบอกผมมาบอกถ้าอยากเห็นนะเกี่ยวกับเรื่องของพุทธคุณของวัตถุมงคลนะครับนะอยากจะเจออยากจะมีเรื่องราวดีๆได้รับพลังงานจากวัตถุมงคลให้นำไปบูชาไม่ใช่ให้นำไปเก็บ นะหลายๆคนนำไปเก็บแล้วก็บอกไม่เคยเห็นอะไรเลยแต่ก็จริงๆนะผมได้มาชุดแรกเนี่ยห้าสิบองค์ผมเอาวางไว้เฉยๆผมก็ไม่เคยได้รู้อะไรไม่เคยฝันไม่เคยอะไรเลยก็วางไว้เฉยๆนี่แหละจนวันหนึ่งมายกมือไหว้ขอนี่แหละถึงได้เห็น เนี่ยแหละพี่ๆนะนี่คือเรื่องเรื่องจริงนะจากตัวผมเองก็เจอมาเหมือนกันทีนี้มาเรื่องเกี่ยวกับการขอโชคขอลาภเขาขอยังไงกัน ไม่มีอะไรซับซ้อนพี่ๆนะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยง่ายๆเบสิกพื้นฐานเลยนะของเราเลยหนึ่ง หนึ่งเลยนะนะหนึ่งเลยคือเลขโค้ด run number นะเลขโค้ดประจำองค์พระองค์นั้นนั่นแหละนะเลขโค้ด run number ประจำองค์พระองค์นั้นเลยนะเมื่อเขาได้ไปแล้วผมถึงบอกว่าพระเนี่ยเป็นซีลเดิมให้พี่ๆไปลุ้นเลขกันเอาเองนะเลขตรงนี้นี่แหละนะครับนะสำคัญนะที่หลายๆคนเนี่ยเขาชอบซีลเดิมเพราะเขาต้องการเอาไปลุ้นเลขนอกจากจะเป็นตัวอย่างที่เรานำมาโชว์นะและเขาถูกใจเลขนี้สัมพันธ์กับเขาเลขนี้มีความเกี่ยวข้องกับเขาอย่างเช่นล่าสุดมานี้ก็เพิ่งมีส่งเรื่องราวมานะโอ้พี่คนนี้ก็นะได้ได้เยอะนะได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะเขาเห็นเลขแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเลขเนี้ยสัมพันธ์กับพี่เลยนะเขาบอกขอบูชาองค์นี้ได้ไหมผมก็บอกว่าได้และเขาก็นำตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคก็นะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเหมือนกันนะรูปแบบที่หนึ่ง นะรูปแบบที่หนึ่งเลยคืออธิษฐานนะแล้วก็แกะซีลแล้วก็นำตัวเลขเนี้ยนะไปซื้อนะลอตเตอรี่นะครับนะไปซื้อลอตเตอรี่นะในการเสี่ยงโชคถือว่าเป็นเลขนำโชคเรานี่คือรูปแบบที่หนึ่งนะที่หลายๆคนเจอนะครับนะหลายๆคนเจอหลายๆคนขอ รูปแบบที่สองที่ผมเคยได้เห็นมาคือเบสิกพื้นฐานพี่การจุดธูปนะเอาแม่วัตถุมงคลแม่ศรีดาจันทร์มาตั้งนะกระถางธูปมาตั้งอธิษฐานนะจะจุดธูปก็ได้นะจะจุดธูปอธิษฐานบอกแม่ศรีดาจันทร์หรือไม่จุดนะท่องคาถาตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายนะแล้วก็ปักแล้วก็นำตัวเลขนี้แหละไปซื้อนะครับนะรูปแบบที่สาม อธิษฐานขอให้มาเข้าฝัน นะอธิษฐานขอนะให้มาเข้าฝันให้มาบอกเลขให้ตื่นมาแล้วจำความฝันนั้นได้ว่าฝันเห็นเลขอะไรนู่นนี่นั่นก็ก่อนนอนอธิษฐานบอกแม่ศรีดาจันทร์นะว่าให้เห็นเลขนั้นนะเออขอให้เห็นเลขหวยนะนะเมื่อเราเห็นเลขในความฝันก็นำไปซื้อนะในรูปแบบที่สี่ตั้งจิตอธิษฐานขอขอแม่มาดลจิตดลใจนะดลบันดาลนะชี้นำนำพานะครับนะให้ไปซื้อนะตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วนึกเลขอะไรได้ก็คือซื้อเลยนะเหมือนเขาเขาบอกว่าเป็นเลขที่เหมือนแม่มาดลใจนึกถึงบ้านเลขที่พออธิษฐานเสร็จปุ๊บนึกถึงบ้านเลขที่ซื้อบ้านเลขที่เลยนึกถึงทะเบียนรถซื้อทะเบียนรถเลย นะครับนี่อะไรพี่ๆนี่คือเป็น เหตุปัจจัยสี่หลักๆเลยนะสี่ข้อหลักเลยในการที่คนนำไปขอโชคขอลาภจากประสบการณ์ยี่สิบกว่าประสบการณ์ที่ผมรวบรวมข้อมูลมานะครับนะหลักๆเลยก็จะมีสี่รูปแบบที่นำไปขอโชคลาภนะจากแม่ศรีดาจันทร์นะครับนะพี่ๆก็ลองนำไปวิธีเหล่านี้นะไปปรับใช้กับตัวเราเองแล้วกันนะถ้ามีวิธีแนวทางไหนนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้กับพี่ๆฟังในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันอันนี้เอาเป็นนะพื้นฐานเบื้องต้นจากการรวบรวมข้อมูลประสบการณ์นะครับนะใครมีประสบการณ์อยากฝากมาก็ฝากมาที่ ไอ ดี ไลน์ หรือใครอยากได้แบ่งปันวัตถุมงคลแม่ศรีดาจันทร์ก็ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ